สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบสาม มกราคมนะคะ คุณได้หกคทากลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็นสี่ดาบนะคะกลับหัวนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรักของคุณเนี่ยนะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ รู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จไปอย่างที่ต้องการ มันไม่ได้ดั่งใจในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เนาะ ส่วนตัวเขาไม่มองว่าเขาก็เครียดเหมือนกันนะคะ ที่มีปัญหา ตรงนี้อาจจะหมายถึงเรื่องเข้าใจผิดก็ได้ อาจจะไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต้องการที่จะ ตั้งใจที่จะทำให้อีกคนหนึ่งเสียใจก็ได้นะคะ ตรงนี้ทั้งคู่มีความเครียด มองว่าไม่ได้มีใครอยากที่จะให้มันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะของความรักที่ไม่สมบูรณ์แบบแบบนี้เนาะ จักรวาลบอกว่าจริงๆต้องใช้โอกาสการที่ทะเลาะกันแบบนี้นะคะ เป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันดีกว่า มีพลังงาน getting to know each other ตรงนี้เข้ามา บางทีเมื่อเราเห็นอีกด้านหนึ่งของเขาเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราได้เรียนรู้เขาตัวตนของเขาอีกด้านหนึ่ง ก็จะทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราจะไปต่อเขาได้หรือไม่ได้นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ เราก็จะสามารถตัดสินใจอะไรได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ต่อๆไปในอนาคตเนาะ มีไพ่ in the near future เข้ามานะคะ ก็ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ไม่นานหรอก เดี๋ยวปัญหาที่มีเนี่ยมันก็จะแก้ไขไปได้ เมื่อรู้จักตัวตนที่แท้จริงของกันและกันมากขึ้น ก็จะสามารถปรับตัวเข้าหากันได้ค่ะ